คุณพี่อะไรนะครับ เนี่ย
พี่พันธุ์ครับพันธุ์ครับครับ
พี่พันเนาะพี่พันที่ว่าเจ็บขาเจ็บหลังนะตกตกจาก
เออ ใช่หมอนรองกระดูกตกจากฝ้า
หลังคามา วันนี้นวดกับหมอโด่งเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเหมือนเด็ดใบไม้ทิ้งอะครับ
เด็ดมาจริง
ความรู้สึกแบบบรรยายไม่ถูกอะคือประมาณว่าเออแบบแบบเหมือนหมอเด็ดเด็ดเชื้อโรคเด็ดความเจ็บปวดออกไปจากร่างกายเราอะ
อ๋อดึงออกไปเลยโยนทิ้งแม่น้ำเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับ
อืม
ครับ อันนี้เป็นเตียงยืดกระดูกนะครับเอ่อเตียงยืดเส้นเส้นเอ็นร้อยหวายจากเตียงตรงนี้ยืดกระดูกไปแล้วเรามายืดเอ็นร้อยหวายเพราะว่าพอพอเรามีหมอนรองกระดูกกดทับส่วนหลังเนี่ย
อืม ครับ มัน
มันจะทำให้ร้าวลงขานะครับ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้เราก็มีตัวนี้
ครับ
มีการยืดเอ็นร้อยหวาย
ครับ
ร้อยหวาย
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้ายิ่งยิ่งลงตึงไหม
ตึงครับ
อ่า ตึงมันจะดึงกันเองนะครับ
แต่
แล้วอย่างนี้ก็ตึงนะ
<laughs> ครับ
อ่า
อย่างโง่ตามสิ
ครับ จะปวด
<laughs>
โอ้แต่แต่แต่พอพอพอเราเราหยุดแล้วมันมันโล่งมากครับ
มันยืด โล่งไหม
ใช่โล่งมากครับ
อันนี้เอาลงก่อนข้างหนึ่งโอ้โหเบาไหมเนี่ยลงแล้ว
โอ้โหเบาครับเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราเอาลงแล้วมันเบาหวิว
เนี่ยวิวเลย เบาวิวนี่ขึ้นก็มันจะดึงไหมมันจะตึงเอ็นร้อยหวายเนี่ย
ครับ
เห็นไหมขานี่ลอยเลยนี่แสดงว่าถ้าขานี่ลอยอยู่แสดงว่ามันตึงอยู่
ใช่
ตึง
แต่ถ้าอย่างนี้ลงแล้วเป็นไง
ใช่
เจ็บ
อ๋อ <laughs> โกรธกันมาแต่ชาติไหนเนาะ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยก็นี่ขนาดคิดว่าเตียงธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ
<laughs> ใช่
เล่นเอาเหงื่อแตกอะครับ
ขาขาไม่นั่นกันเลย
ครับต้องขานี่ค่อยๆเอาลงเองค่อยๆลงนะลงไม่ได้เพราะที่ลงไม่ได้คือมันตึง
มันตึงอยู่
มันดึงแต่ไอ้ตรงเนี้ยพอตรงนี้ลงปุ๊บไอ้นี่มันจะดึง
ครับ ครับ
แต่นี่ยิ่งลงยิ่งตึงไหมยังช่วย
อ่า
ค่อยๆทำไปเดี๋ยวเส้นนี้หย่อนก็ลง